ครับ สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน NP Air and Engineering นะครับ เราออกมานอกสถานที่นะมาตรวจเช็คแอร์ให้กับท่านลูกค้านะครับ ก็อาการก็คือมัน error นะครับ ไม่ทำงาน แล้วก็มีไฟกระพริบขึ้น นี่เป็นมิตซู wall type นะครับ มิตซูที่เป็น R410A นะครับ ก็เป็น 13,000 BTU นะครับ แอร์ตัวธรรมดา fix speed ครับ ติดผนัง พอนั่นเปิดสักพักนึงก็มีอาการเนี่ยก็โค้ดไฟกระพริบอยู่ครับ ก็นับจำนวนได้ครับ 14 ครั้งนะครับ ก็เวลานับก็สังเกตว่ามันจะมีช่วงหยุดสักแป๊บหนึ่งแล้วก็กระพริบพร้อมห่างๆกันทีๆหน่อยก็นับไปครับ แล้วก็ไปเช็ค error code เอาว่าอยู่ที่กี่ครั้งนะครับ มันก็จะบ่งบอก อันนี้อาการ 14 ครั้งนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอดออกมาเช็คค่านะครับ เซ็นเซอร์น้ำแข็งนะครับ เราเคยมาตรวจครั้งหนึ่งปรากฏว่าน้ำยามันปกตินะครับ ตอนนั้นไม่มีอาการให้เห็นตอนอยู่กับช่าง นี่เลยก็เลยสั่งเซ็นเซอร์มาเปลี่ยน คิดว่าเป็นที่เซ็นเซอร์นะครับ อันนี้ก็เลยถือโอกาสถอดมาวัดให้ดูเลยค่าของเซ็นเซอร์ครับ ไปดูกันเลยครับ ที่เราเช็คไอ้ตัวไฟกระพริบมันกระพริบประมาณ 14 ครั้งที่นับได้ 14 ครั้งก็เป็นเรื่องของน้ำยาขาด หรือว่าตัวเทอมิสเตอร์ที่เป็นเรียกว่าเซ็นเซอร์อุณหภูมิเนี่ยมันที่จับไปตรงท่อทองแดงนะฮะจะมีปัญหาเสื่อม นี่เราถอดออกมาวัดค่านะครับ เช็คในระดับที่ 1 เดี๋ยวจะเช็คน้ำยาต่อไป อันนี้ถอดมาวัดค่านี่ก็ตั้งย่าน อันนี้เป็นใช้คลิปแอมนะครับว่า ปกติค่ามันจะอยู่ประมาณความต้านทานจะอยู่ประมาณ 8 ถึง 10K นะครับ นี่วัดขึ้นไปอยู่นี่ครับ ประมาณ10 14 13 เกือบ 14 เลย มันก็เลย error มาสั่งให้ control ไฟกระพริบขึ้น เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวใหม่ไป อันนี้มันจะเป็นเซ็นเซอร์ของมิตซูเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นรุ่นแจ็คเล็กนะครับแต่ค่าก็ไม่ต่างกัน 8 ถึง 10K เหมือนกัน แจ็คเล็ก เดี๋ยวตัดต่อใช้แทนทดแทนกันได้ไปก่อน แจ็คเล็ก แจ็คเล็ก อันนี้วัดให้ดูเลย แจ็คเล็ก ค่าอันนี้จะอยู่ประมาณอันนี้ครับ อ้าว ไม่ขึ้น ของอันใหม่ ของอันใหม่ อันนี้ประมาณ 6K 6K ครึ่งนะครับ ไม่ถึง7นะครับ อยู่ประมาณนี้6อยู่ประมาณ 6K เดี๋ยวถ้าเอาน้ำมาใส่มันก็จะเย็นขึ้นเย็นขึ้น ค่ามันก็จะเพิ่มขึ้นไปจนถึง ตัวที่มันตัว CPU จับได้มันก็จะสั่งตัด ความเย็นไม่จ่ายคอมเพรสเซอร์ไป อันนี้ก็ถือว่าปกติ เดี๋ยวเราลองใส่ดู แต่ต้องตัดต่อหัวแจ็คเข้าไปใหม่ก่อน เพราะว่าแจ็คเสียบมันไม่เหมือนกัน แจ็คเสียบมันคนละรุ่นกัน ตัดต่อใหม่ โอเค เดี๋ยวเราล้างก่อน ล้างแอร์ก่อนแล้วค่อยมา เสียบนี่เข้าไปใหม่แล้วลอง test ดู โอเคครับ ครับ ตอนนี้เราทำการล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ประกอบ เข้าไปที่เดิมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สายเซ็นเซอร์ก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วครับ ประกอบเข้าเรียบร้อยแล้วก็กด รีโมทเปิดเครื่อง โอเค ไฟสองดวงติดทุกอย่างเลยครับ เครื่องทำงานในส่วนของคอยล์เย็นทำงาน แล้วเหลือรอคอมเพรสเซอร์ on start ก่อน ตัวคอยล์เย็นมันน่าจะมี ความเย็นอยู่ก็เลยจะสตาร์ทช้าหน่อย เดี๋ยวจะลดอุณหภูมิให้มันลงไปอีกหน่อยนึง มันจะได้สั่งให้คอมเพรสเซอร์สตาร์ท จะได้ดูว่า ทำงานเป็นปกติหรือเปล่าหลังจากเปลี่ยนเซ็นเซอร์ไปครับ อันนี้ลดลงมาให้อุณหภูมิมันต่ำๆเลย อันนี้ก็โอเค มีเสียงคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อด้านนอกเลยครับ อันนี้คอมเพรสเซอร์พัดลมคอยล์ร้อนทำงานเรียบร้อยเลยครับ อันนี้เราเช็คเป็นเบื้องต้นนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนช่าง กลัวไม่ชัวร์ก็ต้องเอา manifold gauge มาจับดูน้ำยาจับดูกระแสด้วยคลิปแอร์มาจับดูกระแสด้วย อันนี้ลมร้อนมันออกแล้วครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากท่านผู้ชม ตลอดจนเพื่อนช่างนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน NP Air and Engineering นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของทางช่องของเรานะครับ NP GROUP 1 นะครับ กดมาที่ตรงกลางโลโก้นะครับ ก็จะเข้าไปในส่วนของคลิปวิดีโอที่เราจัดหมวดหมู่ไว้นะครับ ในส่วนของช่องนะครับ ก็สามารถไปเลือกดูในส่วนของคลิปอื่นๆนะครับ ก็จะมีทั้งในด้านเครื่องทำความเย็น ในด้านเครื่องปรับอากาศ ในด้านเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่ ในด้านเกี่ยวกับ เทคโนโลยีโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็เป็นงานที่เราออกไปทำ ในที่ต่างๆ มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน อย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ก็วันนี้สำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ